สวัสดีครับมาพบกับทีมงานอวยฟุตบอลครับผม ก่อนจะไปรับฟังโปรแกรมการแข่งขัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ โปรแกรมการแข่งขันวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน เริ่มกันด้วยคู่เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาครับ แคเมรูนพบกับเซอร์เบีย ทั้งสองทีมแพ้มาในนัดแรกครับ และคู่ที่สองกลุ่ม เอส ครับ เกาหลีใต้ทีมจากเอเชีย เล่นนัดก่อนดูแข็งแกร่งดีครับ เจอกับกาหน้าครับเวลา ยี่สิบ นาฬิกา คู่นี้ผมชอบ ผมชอบเกาหลีใต้นะครับเนี่ย ให้ทีเด็ดไปด้วย และคู่ห้าทุ่มครับ บราซิลพบกับสวิตเซอร์แลนด์ บราซิลก็คือบราซิลครับ ตัวเต็งของปีนี้เลยก็ว่าได้ แต่นี่มายังเจ็บอยู่ครับ รอบคัดเลือกรอบแบ่งกลุ่มนี้น่าจะไม่ได้เล่น รอหายดีซะก่อนครับ ถ้าได้เข้ารอบลึกๆ น่าจะได้ลง คู่นี้มองไปที่บราซิลครับ ยังดีกว่าสวิตเซอร์แลนด์เยอะ และคู่สุดท้ายครับ โปรตุเกสพบกับอุรุกวัย เวลาตีสองครับ รอดูทีมโรนัลโดกับทีมหลุยส์ซัวเรสครับ คู่นี้น่าจะสนุก ส่วนตัวผมชอบอุรุกวัยครับ อุรุกวัยน่าจะ รับแน่นกว่า โปรตุเกส นัดที่แล้วเสียสองประตู ถ้าลูกนั้นกากาหน้าไม่ลื่นล้มเสมอ สามสาม เนี่ย คู่นี้ผมมองไปที่อุรุกวัยครับ หลังแน่นดีกว่าผมว่า